สุภาพบุรุษนักขับ เป็นผลลัพธ์ของการคิดริเริ่มที่แก้ปัญหาอุบัติเหตุบนท้องถนนที่ช่วยลดความสูญเสียทางเศรษฐกิจของประเทศ มูลค่าทางเศรษฐกิจที่เราสูญเสียไปกับอุบัติเหตุบนท้องถนนมีจำนวนไม่น้อย SCG ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาดังกล่าว จึงก่อตั้งโรงเรียนทักษะพิพัฒน์ ในรูปแบบของกิจการเพื่อสังคมภายใต้การดูแลจาก SCG Logistics Management บริษัทในเครือ SCG
เนื่องจากทาง SCG เขามีนโยบายเรียกคนพคลหรือผู้ขับรถนั่นแหละเอามาอบรมให้การศึกษาเพิ่มเติมครับผมปลอดภัยกับตัวผมหมายถึงผมต้องระมัดระวังตัวเองมากยิ่งขึ้นและผมจะไม่มีอันตราย และคนทางบ้านได้รับประโยชน์อะไร ก็คือเขาสบายใจครับเพราะผมจะไม่ซ่าเหมือนแต่ก่อนแล้วไปส่งของถึงกลับถึงบ้านลูกเมียก็ดีใจครับผม
ปัจจุบันบุคลากรจำนวนมากทั้งภายในและภายนอกที่เข้าร่วมอบรมและจบหลักสูตรจากโรงเรียนทักษะพิพัฒน์มีชีวิตที่เปลี่ยนไป เหล่าสุภาพบุรุษนักขับได้เป็นกำลังหลักของครอบครัวสามารถสร้างรายได้และความสุขให้ครอบครัวได้อย่างภาคภูมิใจ พร้อมๆกับการสร้างความสุข ความสบายใจและความปลอดภัยให้เพื่อนผู้ร่วมใช้เส้นทาง
เราให้กับผู้เรียนนะครับก็คือรู้เรื่องรถเรื่องกฎจราจรรู้เรื่องอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวเขาเอง ให้มีความเข้าใจในเรื่องเทคนิคต่างๆที่การขับรถเชิงป้องกันอุบัติเหตุนะครับเรามี หลักสูตรเทคนิคการขับรถเชิงป้องกันนะครับ แล้วก็
เราต้องมีการ
ให้เขาเข้าใจวิธีการนะครับทราบถึงการขับรถในสถานการณ์ต่างๆตระหนักนะครับแล้วก็
สตาร์ทเครื่องต้องเริ่มจาก ด้าน
สร้างความปลอดภัยนำไปปฏิบัติให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดกับตัวเขาเองและชุมชนครับ
อย่างเมื่อก่อนเนี่ยคือเราอาจจะอยู่กันแบบชาวบ้านชาวบ้านไม่ค่อยจะรู้กฎระเบียบของการขับขี่รถ พอทางนี้เข้าไปมีส่วนร่วมเขาก็ได้ตื่นตัวตระหนักกันขึ้นแบบในความปลอดภัยในการขับขี่รถคืออย่างเช่นพวกถนนหนทางนะคะอย่างจุดไหนที่เป็นจุดเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุก็คือทำให้ชาวบ้านเขาได้มีส่วนร่วมมากขึ้นนะคะ
มันเป็นผลประโยชน์เอื้อต่อกันเนาะทางโรงเรียนทักษะพิพัฒน์เนี่ยก็ให้มากเรื่องความรู้ แล้วก็เอาชาวบ้านมาอบรม เกี่ยวกับเรื่องการที่ขับขี่รถนะคะ ชาวบ้านบางคนบางทีขับรถไม่มีกฎระเบียบเนาะก็เอามาเรียน ได้ความรู้ตรงนี้มากค่ะ
จากการเปลี่ยนแปลงทีละเล็กละน้อยจนกลายเป็นอาชีพที่มีการปลูกฝังความรับผิดชอบคืนสู่สังคม และขยายผลไปสู่โครงการอื่นๆอีกมากมายเพื่อความปลอดภัยของสังคมที่ยั่งยืน SCG เป็นส่วนสำคัญในการช่วยแก้ไขปัญหา และสิ่งที่ยืนยันความสำเร็จ คือการเติบโตทางธุรกิจ ด้วยความปลอดภัยในการขนส่งสินค้า พร้อมยกระดับมาตรฐานการส่งสินค้า เทียบเท่านานาชาติ ที่สำคัญ ความปลอดภัยบนท้องถนน ช่วยให้ธุรกิจลดความเสียหายในด้านทรัพย์สิน ทั้งสินค้า และทรัพยากรบุคคล นับเป็นการเอื้อประโยชน์โดยตรงต่อธุรกิจ สังคม และประเทศชาติ สังคมได้ ธุรกิจได้